บาเยิร์นมิวนิก สนใจจะเอาเคียซ่า แต่เคียซ่าปฏิเสธไปแล้ว เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมผอ.ของบาเยิร์นมิวนิกทั้งสองคน แม็กเอเบิลและคริสตอฟฟอยครับติดต่อเข้าไปหาเอเย่นของเฟเดริโกเคียซ่าอย่างฟาลีลามาดานีเอเย่นส่วนตัวนะฮะ สอบถามไปถึงเรื่องการเจรจาที่จะดึงเคียซ่าไปร่วมทีมบาเยิร์นแต่ เฟเดริโกเคียซ่าปฏิเสธครับ ขออยู่สู้ต่อที่ลิเวอร์พูลนี่ใจมันรักไงเฟเด โอ้โห นี่ฮะ คือถึงขั้นปฏิเสธว่าไม่สนทนาไม่คุยด้วยเลยก็คือ ใจมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วครับน้องเกียว โอ้ support เสมอนะเคียซ่า ปีนี้ขอให้ยิงเยอะๆขอให้ได้ลงเยอะๆครับเคียซ่าไหนๆก็ปฏิเสธหลายๆทีมแล้วปฏิเสธกระทั่งบาเยิร์นมิวนิกอ่ะ โอ้สุดจริงนะ